สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาปลูกมันนะคะ กับกล่องจังใดล่ะ
อีมัม
ต้องเอาตาขึ้นมานะจ๊ะทางใดล่ะ
โอ้ยหน่อ
ทางพี่
นี่มา
จกเข้าไปอย่างนี้นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณปู
มาเฮ็ดหยังบ่ฮู้ค่ะ
เรามาเสียบมันจ้า เราทำเองหมดเลยนะจ๊ะ ฝั่งด้านนี้ เหลืออีก ทั่วโลกนะคะทุกคน
ยังมาถึงครึ่งเลย
ฉันได้หอดเคิงเลย
ครึ่งหนึ่งหอดต้นกล้วยอ่ะ
โอ้
เสือ
แล้วก็มีอีเสือที่ค่อยปวน
ลงไป
อีมอมกับอีเสือแล้วก็มีผู้เฒ่าสองคนที่นั่งจมเป็ดเป็ดเบิดมือ
ลง
นะคะ เรียกว่าการงานประสานจมอย่างเดียว เบิง สภาพฉันนี่คนกรุงเทพได้นี่ฉันเป็นคนกรุงเทพได้นี่ เดี๋ยวปลูกมันแล้วก็ต้องไปกรีดยางอีก คนกรุงเทพ
มอม
อีมอม
มัน
เสียบเข้าไปลึกๆนะคะแต่เราไม่มีแรงเสียบ